ครับวันนี้ 1 พฤษภาคม 2566 ครับ ไปฟังเตียงนะครับโรงพยาบาลรามาธิบดีนัดฟังเตียงครับวันนี้ครับ
เนี่ยรับบัตรไหมดูวันนี้ โอ้รับบัตรตัวนั้น รับบัตรเครดิต รับบัตรโดยเฉพาะแสดงว่าไม่มีคนอยู่ไม่ได้จ่ายสดอ๋อ สถานีกลางบางซื่อบน ทางด่วนศรีรัตน์
เราทางออกพระราม 6 ครับเพื่อจะ
โอเคโอเค
การนัดฟังเตียงวันนี้มีบัตรนัดนะครับเริ่มต้นจากเราอดอาหาร ตั้งแต่หลังเที่ยงคืน ของวันที่ 30 เมษายนจากนั้นเราก็จะมา ชำระค่ารักษาพยาบาลเจาะเลือด เอ็กซเรย์ปอด ตรวจคลื่นหัวใจ เมื่อเสร็จสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเราก็จะนำมายื่นที่แผนกจักษุ เพื่อจะ ดำเนินตามขั้นตอนจากแผนกจักษุ แล้วเราจนไปถึงขั้นตอน ของแผนกจักษุทุกขั้นตอนแล้วก็จะไปถึง ช่องที่ 28 ฟังเตียงครับ การฟังเตียงวันนี้โชคดีครับเพราะว่า มีทั้งเตียงมีทั้งห้องพิเศษเดี่ยวนะครับแล้วก่อนที่จะฟังเตียงนั้นก็เจอ คนชื่อเหมือนกันเลยครับนายคำตาจากขอนแก่นครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนิดนึงจากนั้นเราก็ดำเนินการต่างๆมาชำระเงินล่วงหน้ามาทำเป็นเขาทำเป็นผู้ป่วยในให้
ไม่ได้ถ่ายเลย
แล้วก็จะต้องนำไปยื่นที่ อาคารหนึ่งอาคารเก่าของ คณะแพทย์ มหาลัยมหิดลครับหลังจากนั้นคือเราต้องไปชำระเงินล่วงหน้าก่อนเพื่อจะ ทำการหัตถการหรือผ่าตัด
ครับ
สวนเส้นเลือดสมองต่อไปครับ นี่คือ เมื่อจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเอกสารต่างๆเพื่อจะ เข้าไประบบผู้ป่วยในที่อาคารหนึ่งครับ
นี่ได้ใบ ทำเรื่องนอนโรงพยาบาลแล้วครับ จากผู้ป่วยนอกศูนย์การแพทย์สมเด็จ พระเทพรัตน์ เขาให้ไปที่ตึกเก่าครับ เพื่อจะไปเป็นผู้ป่วยใน ห้องพิเศษครับวันนี้ดีใจมากครับดีใจมาก โอ้ นี่สะพานลอยเชื่อมระหว่างตึกของรามาธิบดีนะครับ เราจะเดินทางไป อาคารเก่านะครับ
ครับก่อนที่จะไปยื่น ในการเป็นผู้ป่วยในก็มาเข้ามารับประทานอาหาร
ใบละ 102ใบครับ
เที่ยงก่อนนะครับเข้ามารับประทานอาหารเที่ยงก่อนแล้วค่อยไปยื่น
ทานข้าวก่อนครับ
ที่แผนกรับผู้ป่วยในครับ
อะไรบ้าง
ได้นี่นะหมด
เออ
วันนี้ได้ห้องพิเศษที่ตึก หอผู้ป่วยพิเศษจักษุนะครับ ก็ มีส่วนเกินอยู่บ้าง ตึกเป็นตึกท่านผู้หญิง วิรยาชวกุลครับได้ห้อง7ครับได้ห้อง7วันนี้ครับดีใจมากครับ
ไปตอนเย็น อันนี้คนเฝ้าไข้ตุนไปตอนเย็นนะครับ โอ้โห มีกล้องวงจรปิดด้วย ข้างหลังมีตู้เย็นมีที่ตากผ้า เยี่ยมมากเลยห้องพิเศษ แต่ก็ไม่อยากมานะ
ห้องพิเศษสะอาดมากครับ ผู้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องให้บริการเยี่ยมสุดๆครับ การประเมินผลการปฏิบัติงานผมให้เยี่ยมสุดๆเลยครับ ในการเข้าห้องพิเศษในตึก หอผู้ป่วยพิเศษจักษุ ในครั้งนี้ครับสุดยอดครับ